สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหวาย LAB 13 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วันสบายๆ ผมก็จะมารื้อไมโครเวฟนะครับ เป็นไมโครเวฟที่ผมรื้อก็ผมก็ไม่ได้ซื้อแพงนะครับ ซื้อราคาอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาท ประมาณ1,600กว่าบาทนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นของเก่านะครับที่ผมเอามารื้อ ส่วนที่ผมจะมานำเสนอในการแชร์วันนี้นะครับ ก็คือไม่อยากให้เพื่อนๆยกไปแล้วก็ไปทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าในยุคนี้นะครับ ก็รู้กันอยู่ว่าค่อนข้างที่จะฝืดเคืองนะครับ ผมก็นำมารื้อแล้วก็แบ่งแยกส่วนเอาไปขายที่โรงรับซื้อของเก่านะครับ หรือบางคนเรียกโรงขยะ ส่วนตัวนี้นะครับที่เป็นเหล็ก เราก็จะแยกในส่วนที่เป็นเหล็กนะครับ ในส่วนที่เป็นพลาสติกจะไม่เยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นกระจกเขาจะไม่รับซื้อนะครับ อันนี้คือความรู้ว่าส่วนที่เป็นกระจกเขาจะไม่ซื้อ เพราะว่ากระจกที่ถ้าไม่ใช่แก้วน้ำหรือขวดเบียร์ขวดน้ำปลาขวดอะไรพวกเนี้ยก็คือสิ่งที่เขาไม่ซื้อก็คือเขาไม่เอาไปหลอมไม่ได้ เพราะว่าอย่างเช่นเศษกระจกรถยนต์ที่ว่าแตกปุ๊บเป็นเม็ดๆเขาอบเคลือบน้ำยามาจะเอาไปหลอมต่อเพื่อเอาไปบริโภคไม่ได้ เขาก็เลยไม่รับซื้อนะครับ จากข้อมูลที่ผมถามดู แล้วก็อีกส่วนนึงครับที่เป็นเหล็ก ส่วนที่เป็นเหล็กก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลละ 13 บาทนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ส่วนที่สำคัญนะครับจะเป็นส่วนทองแดง ตัวนี้จะแพงนะครับ ส่วนที่เป็นทองแดงนี่ก็จะอยู่ที่ราคาอยู่ประมาณ 250 บาทนะครับ ต่อ 1 กิโลกรัม แล้วเฉพาะกล่องนี้นะครับ ที่จากที่ลองเคยทำเล่นดูนะครับ ได้เป็นกิโลนะครับ ตัวเนี้ยก็ได้ละ 250 บาทสำหรับกล่องนี้กล่องหนึ่งที่เราเอามาผ่านะครับ เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวผ่า ใช้ลูกหมูเป็นตัวผ่านะครับ เราก็จะได้ละ แล้วก็แกะสายไฟออกมา แล้วมันจะมีสายไฟที่เป็นทองแดงที่เป็นอะไรเนี่ยครับ ที่เป็นฝอยๆเนี่ย อีกส่วนหนึ่งรวมๆแล้วนะครับ ไมโครเวฟเครื่องหนึ่งสำหรับไมโครเวฟเครื่องเล็ก ราคาอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ก็จะได้เงินอยู่ประมาณ 300 บาทนะครับ เงิน 300 เราก็เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำนะครับสำหรับชนบท สามารถที่จะเอาไปซื้อกับข้าวซื้อมาม่าซื้อปลากระป๋องซื้ออะไรกินได้นะครับ แม้กระทั่งเอาไปกินพวกเนื้อย่างกินอะไรก็ได้นะครับ การทำเล่นก็ไม่ได้ว่าจะมากมายอะไรนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะมันก็แยกไม่ยาก ส่วนใดท่านใดไม่มีสว่านก็ใช้เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอาไขควงสกุไลมาทำได้นะครับ เครื่องมือไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆที่จะเอาไปทิ้งก็เท่ากับท่านทิ้งเงินอยู่ประมาณ 300 บาทนะครับสำหรับผมไว้รับ3นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยในคลิปนี้ สวัสดีครับ